วันนี้นะครับผมจะมาออกกำลังกายนะครับตามนักมวย1วันนะครับผมอยากรู้ว่าการที่ผมจะเป็นแชมป์โลกเนี่ยมันต้องฝึกหนักขนาดไหนมา เฮ้ย โอ้ยโอ้ย นอกจากจะเหนื่อยแบบสุดๆนะครับดูหน้าผมนะครับ FC หลังจากที่ออกกำลังกายนะครับหน้าผมเนี่ยโอ้โห มันแผลบเลยครับและนี่นะครับคือหนึ่งในปัญหาหลังจากที่ผมเนี่ยซ้อมมวยแบบหนักๆหรือออกกำลังกายแบบเต็มที่นะครับคือหน้าผมนะครับจะมันแล้วก็เป็นสิวลดความมั่นใจผมไปอีกแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมมีตัวช่วยให้ผู้ชายแบบเรามีความมั่นใจมากขึ้นง่ายนิดเดียวครับไอ้ ฟึบนี่ Acne Aid 5 in 1 Wash โฟมล้างหน้าที่เข้าใจผู้ชายแบบเรา Acne Aid 5 in 1 Wash หลอดนี้นะครับจะช่วยให้ reset ผิวใส 5 ประการในหลอดเดียว คุมมันลดการเกิดสิว รูขุมขนดูกระชับ ฟื้นบำรุงผิว ผิวแลดูกระจ่างใส เหมาะมากกับคนผิวมันเป็นสิวง่ายแบบผม แค่นี้จบง่ายนิดเดียวนะครับเท่านี้ไม่ว่าจะไปไหนๆนะครับก็ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายและมั่นใจขึ้นได้นี่แค่นี้มั่นใจแล้วไปออกกำลังกายซ้อมมวยต่ออยากเป็นแชมป์โลก